สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลและการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดนะเชียร์ไปกับเราเราแจกสัปดาห์เป็นแสนต่อบิลเราให้แน่ๆอยู่แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบจบในที่เดียวเลยสนใจคลิกลิ้งใต้คลิปวิดีโอเข้ามากันได้ครับยิ่งสายตัวเลขวันนี้บ่ายสามโมงไม่พลาดนะใครฝันใครมีเลขเด็ดเข้ามาคีย์เข้ามาจิ้มกันได้เลยนะครับไปที่เราก็จะไปที่ฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ ครับมอลต้าเจออังกฤษอังกฤษต่อสามลูกควบนะเคยเจอมาอยู่สองเกมอังกฤษไปเยือนถล่มมอลต้ามา สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะ สองศูนย์ นะก็ถือว่าขาดเกมนึงอีกเกมนึงยิงไม่ถึงนะเล่นในบ้าน ผลงานของมอลต้าหน่อยเจ้าบ้านสิบเกมหลังล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปห้า ชนะลักเซมเบิร์กแพ้อิตาลี สองศูนย์ แพ้ เอ่อมาซิโดเนีย สองหนึ่ง แพ้ไอซ์แลนด์ หนึ่งศูนย์ แพ้เอสโตเนียก็ถือว่าผลงานดีว่ะบวกดีอ่ะสิบเกมหลังเย่าเยือนนี่บวกไปถึงเจ็ดเกมนะเสียไปสามใช้ได้นะมอลต้านะ ขอดูมอลต้าเล่นในบ้านหน่อยเจอทีมใหญ่ๆเป็นไง มีแพ้อิตาลี สองศูนย์ เอง แพ้ไอซ์แลนด์ไม่ขาดแพ้เอสโตเนียไม่ขาดแพ้เวเน หนึ่งศูนย์ อ๋อมีแพ้สโลวาเกีย หกศูนย์ เนาะแต่แบบนี้โดนใบแดงสองใบไงนะก็ถือว่าในบ้านก็ยังบวกดีบวกไปหกเสมอหนึ่งเสียไปสามไม่แน่ว่ะมอนแม่งบวกดีไว้มอนต้ามาดูอังกฤษกันหน่อย ผลงานสิบเกมหลังเย่าเยือนล่าสุดชนะยูเครน สองศูนย์ มีชนะอิตาลี สองหนึ่ง โดนใบแดงนะมีแพ้ฝรั่งเศส สองหนึ่ง ชนะเซเนกัลชนะเวลส์นะฮะดูผลงานอังกฤษเกมเยือนกันหน่อย อังกฤษเกมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดชนะอิตาลี แล้วก็มีแพ้อิตาลีเสมอเยอรมนีแพ้ฮังการี ชนะซานมาริโน สิบศูนย์ว่ะชนะอันโดร่า ห้าศูนย์ ชนะฮังการี สี่ศูนย์ ถ้าเกิดชนะแล้วทีมแบบเล็กๆหน่อยเงี้ยยิงเยอะเลยนะไม่หยุดยิงเลย <laughs> ไอ้เชี่ยสิบเกมหลังล่าสุดถือว่าบวกดีอยู่นะเออเสียไปสามอ่ะเสมอหนึ่งบวกไปประมาณหกเกมได้ ผมว่าถ้าแม่งยิงแม่งก็ยิงเยอะเลยแต่ถ้าไม่ยิงก็คือไม่ยิงไว้อังกฤษนะ เออเอาไงนะชอบว่าชอบอังกฤษอะนะอ่ะมาราคาเปิดมาสามลูกควบ หนึ่งจุดเก้า นะ เอ่ออยู่มอลต้า หนึ่งจุดเก้า เช่นเดียวกันสามลูกครึ่งได้เต็มสามลูก หนึ่งจุดหกห้า นะก็วัดใจอังกฤษอะนะสามลูกควบก็ยิงก็ยิงเยอะไปเลยนะจัดอังกฤษแล้วกันครับต่อสามลูกควบส่วนคู่ที่สองยังอยู่ในการที่ฟุตบอลยูโรนะ สองพันยี่สิบสี่ ครับเดนมาร์กเจอไอร์แลนด์เหนือนะฮะคู่นี้เจอกันมาแล้วสองเกมไอร์แลนด์เหนือชนะเดนมาร์ก สองหนึ่ง ด้วยและมีเสมอศูนย์ศูนย์นะแต่วันนี้เดนมาร์กเปิดบ้านต่อไอร์แลนด์เหนือลูกครึ่งเลยนะ เออเจอมาเดนมาร์กไม่เคยชนะไปสองเกมหลัง มาดูฟอร์มเดนมาร์กกันหน่อยนะสิบเกมหลังล่าสุด มีแพ้คาซัคสถาน สามสอง แมตช์นี้คาซัคสถานโดนใบแดงด้วยผมว่าน่าจะมีการ rotation นะคือแพ้คาซัคสถานไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ แล้วก็เดนมาร์กชนะฟินแลนด์ สามหนึ่ง นะครับฟุตบอลโลกเนี่ยมีแพ้ออสเตรเลีย หนึ่งศูนย์ แพ้ฝรั่งเศส สองหนึ่ง แล้วก็แพ้แล้วก็เสมอตูนิเซียนะครับฟุตบอลโลกเก็บชัยไม่ได้เลยนะ เดนมาร์กในบ้านนี่คนละเรื่องนะก่อนไปเล่นฟุตบอลโลกเนี่ยชนะฟินแลนด์ สามหนึ่ง ชนะฝรั่งเศสชนะออสเตรเลีย มีแพ้โครเอเชียชนะเซอร์เบียชนะแฟโรชนะออสเตรียชนะอิสราเอลสกอตแลนด์นะแพ้เบลเยียมนะครับผลงานในบ้านดีมากสิบเกมหลังแพ้สองเองอัตราการบวกก็สูงบวกเจ็ดเกมสิบเกมหลังนะโอ้โห นะเดนมาร์กน่าเชียร์นะแต่ช่วงหลังก็ฟุตบอลโลกแบบหลังฟุตบอลโลกมาต้องดูอีกที ก่อนไปเล่นฟุตบอลโลกฟอร์มอย่างเทพเลยพอเตะฟุตบอลโลกนี่แบบทีมแม่ง drop ลงเยอะนะ ไอร์แลนด์เหนือสิบเกมหลังล่าสุดมีแพ้ฟินแลนด์นะครับแพ้กรีซแพ้โคโซโวแพ้กรีซแพ้ฮังการีมีชนะสามเกมนะชนะซานมาริโนโคโซโวแล้วก็ชนะลักเซมเบิร์กสิบเกมหลังบวกสองเสียไปแปดเกมนะฟอร์มไม่ดีนะ อัตราการเสียค่อนข้างเยอะนะฮะ ไอซ์แลนด์เหนือก็อัตราการบวกเกมเยือนถือว่าดีขึ้นมาหน่อยนะฮะบวกไปสามเสียไปเจ็ด โดนซานมาริโนชนะซานมาริโนมาเกมแพ้กรีซแพ้โคโซโวแพ้บัลแกเรียแพ้สวิตนะฮะแพ้ยูเครนเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีนะถ้าเชียร์เชียร์เดนมาร์กดีกว่าเรามาดูราคากันหน่อยพอจะ drop ราคาลงมาได้แค่ไหนนะ ราคามันลูกครึ่ง ลูกครึ่ง หนึ่งจุดเก้า นะครับลูกควบ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เออผมว่าเชียร์เดนมาร์กราคาลูกควบดีกว่าอย่างน้อยๆเกิดยิงลูกเดียวชนะลูกเดียวโดนหารเออนะลูกสองดีกว่านะครับจัดจัดเดนมาร์กราคาลูกควบได้เลย ทีเด็ดสองคู่ฟุตบอลยูโรคืนนี้ฮะชอบตามกันมาได้คู่แรกอังกฤษนะเจอมอลต้าคิดว่าถ้ายิงก็ยิงเยอะเลยนะอังกฤษอ่ะคิดว่าน่าจะมีถึงสี่ลูกนะจัดได้ส่วนคู่ที่สองเดนมาร์กไอร์แลนด์เหนือเดนมาร์กก่อนไปเล่นฟุตบอลโลกเล่นในบ้านดีมากๆครับส่วนไอร์แลนด์เหนือเนี่ยเล่นเกมเยือนไม่ดีแล้วก็ผลงานโดยรวมไม่ค่อยดีครับมีโอกาสโดนสองลูกสูงนะเช่นเดนมาร์กแล้วกันชอบวันนี้ตามกันมาได้มันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ